แสดงว่าใกล้จะจบแล้วนะ
แม่สวัสดีครับ
ไม่มีอะไรเนาะ
ยังไม่ได้มีอะไร
แล้วรู้สึกไงบ้างเขาตามตัวจับคนร้ายได้แล้วแม่รู้สึกไงบ้างครับ
มันก็ดีใจสินะมันก็ต้องดีใจอ่ะ
อืมแล้วคุณแม่ได้ให้อภัยเขาไหมหรือเขามาขอโทษได้ไหม
ได้
อืม
แต่ไม่ให้อภัย
ครับผม
ไหวไหมคุณป้า อ่าให้คุณป้านะ
ลูกสาว
ช่วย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 ย่างนะ
สามวิสามวิสามวิ
ไม่เตรียมอ่ะใช้ไหมอ่ะ
ขอมุมตรงนู้นหน่อยนะ
เคยซื้อรถเงินสดอ่ะ ผมตั้งค่าได้ ห้าแสนนะผมออกไปได้แต่ถามว่ามันก็ต้องสแกนหน้าไหมมันก็ต้องสแกนหน้าครับ แล้วถามว่าคนอายุยี่สิบเจ็ดกับคนอายุห้าสิบสี่ไปบอกศัลยกรรมอ่ะมันเป็นไปได้ไหมครับ ผมถามว่าตอนนี้ผมก็ ผมคิดว่าผมก็จะดำเนินการนะครับผมก็ไม่ยอมผมผมพูดเลยถึงร้านทองเลยนะครับผมบอกเลยทั้งนิติของคอนโดด้วยเหตุเกิดทำไมไม่แจ้งตำรวจ นะครับทำไมไม่แจ้งตำรวจจะมาบอกว่าเขาเงียบไปแล้วอะไรเงี้ยคุณดูแลอยู่คุณก็ต้องดูนะครับ
หมายถึงก็คือเตรียมที่จะฟ้องทางนิติหรือว่ายังไง
ใช่ฮะแล้วก็แบงค์ด้วย
ธนาคาร
ใช่ครับธนาคารด้วยครับผมบอกเลยทั้งสามที่เนี้ยผมดำเนินการแน่นอน
แล้วพวกโรงแรมต่างๆที่รับเขาเข้าโดยที่ไม่มีบัตรประชาชนนะครับ
อ๋อเดี๋ยว นั่นนะครับเดี๋ยวก็ต้องทั้งหมดนั่นแหละครับครับผม
คือมองว่ามันหละหลวมเกินไป
หละหลวมอันนี้จะเป็นเคสให้กับประชาชนทั่วไปด้วยนะครับเพราะถือว่าจะเงินเท่าไหร่อ่ะมันถ้าแล้วคุณจะกำหนดทำไมว่าต้องสแกนหน้าใช่ไหมฮะอันนี้ผมพูดจากหลักความเป็นจริงเลยนะครับ นะฮะมันต้องสแกนหน้าทำไมถึงเงินเป็นตั้งหลายล้านเป็นล้านนะฮะ เห็นแก่การขายทองมากเกินไปไหม
อืม
นะฮะอันนี้ผมขอพูดจากหลักความเป็นจริงเลย
คือพี่ชายกำลังข้องใจว่าเวลาไปทำธุรกรรมเวลาไปทำอะไรใส่แว่นตาปิดแมสปิดอะไรตลอดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ เราเข้าโรงรับจำนำ
อืม
ทำไมเราต้องปั๊มลายนิ้วมือ
อืม
เราต้องถอดแมสถูกไหมครับ
อืม
เออเราทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องทำตามกฎของที่เขามีอยู่แต่นี่มันเหมือนแหกกฎอะ แล้วจะมาอ้างว่าอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ได้เพราะน้องผมเสียไปแล้ว ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรซึ่งเรามีชีวิตอยู่เราก็จะต้องเรียกร้องแทนครับ ครับผม
อืม
เขาเป็นคนไม่ค่อยพูด
แสดงว่าที่ผ่านมาเราทราบว่าลูกทำธุรกิจคนเดียว
ค่ะเป็นเรื่องเขาทำคนเดียวก็แม่ก็ไม่ได้ซักเขาเหมือนกัน
คุณแม่
ไอ้เรื่องส่วนตัวแล้วเขาแม่
จากตอนแรกที่บอกว่าจะยังไม่จัดงานศพอะค่ะ วันนี้จะ
เขาไม่ได้บอกเลยนะว่าจะไม่จัด
ไม่หมายถึงว่า
ตอนแรก
อ่า
จับคนร้ายได้แล้วคุณแม่
ตอนที่ยังจับไม่ได้นะคะ
อ่าก็จะต้องไปติดต่อวัด แต่วัดเขาก็นั่นก็เป็นญาติกันเมียพระเขาที่วัดน่ะน้ำคุณเดียว
นี้เลยไหมหรือว่าไปรับศพมาแล้ว
ยังนะยังสงสัยจะเป็นพรุ่งนี้นะ
ยอดเงินของลูกคุณแม่จริง ๆ แล้วเบ็ดเสร็จที่หายไปจากบัญชีประมาณเท่าไหร่ครับ
ล้านเท่าไหร่ได้ว่า
ประมาณ
ประมาณ ล้านล้านล้านห้าหรือเปล่า น่าจะก็ล้านกว่าประมาณนั้นแหละค่ะอืม
ประมาณล้านกว่า
ตอนนี้ก่อนหน้านี้ที่เขาส่งมาเอาเอกสารบัญชีอะไรต่างๆ ตอนนั้นหนูหนูระแคะระคายใจ
ไม่ค่ะ คือปกติหนูกับอาคุยในไลน์กันน่ะน้อยมาก ใช่ค่ะ ขนาดเจอตัวเนี่ยตัวต่อตัวอย่างเงี้ย ยังไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่เลยค่ะ แต่มันก็มีบางเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดแต่เขาเป็นคนสังเกต อืม ใช่ค่ะ
วันนั้นวันนั้นที่อ่า messenger ซิลฟี่ให้น้องเห็นหน้าแวบหนึ่งอ่ะ อ่า เอะใจ
ติดตัวหัวเลย
มันย้อนแสงไหมคะ เปลี่ยนมุมไหม
เปลี่ยนมุมไหมฝั่งนี้ดีกว่า
ฝั่งนี้ครับได้คุณกลับหน้ามานี้ดีกว่าครับ
พร้อมไหมครับ
โอเคไหมพี่พร้อมนะอ่ะใครถามเอาเลยครับ
ความคืบหน้าคดีล่าสุด
ตอนนี้คือจับได้แล้ว
ครับเท่าที่ทราบเนี่ยทางสืบภาคสืบจังหวัดเนี่ย รายงานมาว่าจับจับแล้วนะฮะที่ที่ชุมพรนะครับ
พอจะรู้เหตุจูงใจไหมคะว่าเกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่
อยู่ระหว่าง ซักถามสอบสวนปากคำ
ที่บอกว่าเขาเอ่ออ้างว่าเป็นหนี้อะไรนี้ข้อเท็จจริงเป็นยังไง
ยังไม่ทราบเลยครับเดี๋ยวต้อง สอบอีกทีหนึง เบื้องต้นก็คือประมาณนั้น
เขารู้จักกับคนเสียชีวิตมาก่อนไหมครับ
อะไรนะ
เขารู้จักกับคนเสียชีวิตมาก่อนไหม
ก็บอกว่าโกงโดนโกง ว่าประมาณนั้นนะครับ
ทำธุรกิจร่วมกัน
อ่าประมาณนั้น
เป็นจำนวน
ต้องถามอีกที
เป็นจำนวนเงิน
ไม่ทราบครับไม่ทราบ
จับได้ที่ไหนยังไงคะ
ที่ชุมพร
ตอนนั้นเขากำลังจะหลบหนีไปที่ไหน
กลับบ้านบ้านเขาอยู่ชุมพรครับ กลับบ้าน
ที่ชุมพรนี่เป็นบ้านเพื่อนหรือบ้านญาติครับท่านผู้กำกับ
บ้านเขาบ้านเขาเลย
บ้านเขาเองเลยครับ
แต่
เขาเป็นคนกรุงเทพ
ป่ะไม่แน่ใจบ้านเกิดป่ะแต่กลับบ้าน
คือเขาได้บอกไหมคะว่าจะมามอบตัวหรือว่าอะไรไหมคะหรือตั้งใจจะหนีต่อ
ไม่ได้บอกครับ
แล้วจะมีการนำตัวมาคืนนี้เลยไหมคะ
ก็เดี๋ยวเสร็จธุรกรรมที่นู่นก็จะเดินทางมาเลย
เจอเจอของกลางด้วยครับทองคำแท่ง
เจอของกลาง ครับ
ตอนนี้ทรัพย์สิน เหลือเยอะไหมครับหรือว่า
ไม่แน่ใจว่าเหลือเท่าไหร่แต่แต่ทราบว่าเจอทองคำนะครับแล้วก็บัตรประจำตัวประชาชนของผู้ตาย
เขารับสั้นๆว่าถูกโกง
ครับครับตอนนี้ผมทราบแค่นี้
ข้อหานะคะตามเบื้องต้นข้อหาอะไรคะ
ข้อหาก็ ฆ่านะครับเจตนาครับ
เขาทำธุรกิจร่วมกันครับ
น่าน่าจะเท่าที่ฟังนะเท่าที่ฟังแต่อันนี้ไม่รู้ข้อข้ออ้างหรือเปล่าเดี๋ยวต้องสอบอีกที
ทำร่วมกันมานานหรือยัง
ไม่ทราบครับ
ก่อนหน้านี้มีปัญหาอย่างอื่นนอกจากปัญหาธุรกิจไหมคะ
ไม่ทราบครับ
แต่ว่าทั้งสองคนเป็นเป็นเพื่อนกันธุรกิจ
เอ่อเขาให้การว่าอย่างไงเบื้องต้น
แต่เบื้องต้นรับทุกทุกข้อกล่าวหาเลยใช่ไหมครับ
ยังไม่รับ
เขาให้ความร่วมมือกับทางตำรวจ ตอนสอบปากคำ
ไม่ทราบเลยเพราะว่าทางนู้นรายงาน น้อยมากก็